สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาหากินไกลพี่น้อง จังหวัดศรีสะเกษนะคะ อำเภอขุขันธ์นะคะ ตอนนี้เฮาก็มาสายบุญจ้า วัดบ้านตาดม ตำบลห้วยใต้นะคะ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ขบวนก็อยู่พู้น อยู่บักไกลนะคะ มันไกลโพดก็เลยสิถ่าเบิ่งบรรยากาศอยู่ทางเข้าวัดนะคะ เดี๋ยวรอให้ขบวนเคลื่อนมา วุ้นสิพาชมรถสายบุญนะคะ ว่าทางศรีสะเกษเขาเจ้าคือทางบ้านเฮาบ่นะคะ เอา เขาสิพากันไปไส เอา เขาพากันไปไหน เอา ข้อยว่าแม่นอีแตนอพยพ <laughs> อีแตนคือหลายแท้ เขามาเฮ็ดหยังหลายแท้นี่ อีแตนอพยพ อันนี้ขบวนสายบุญสิเป็นของรถอีแตนนะคะ รถอีแตนน่าจะนำขบวนก่อน แต่วุ้นบ่แน่ใจว่าเขาไปจั่งใดมาจั่งใด โอ้ บักยาวเลย เอา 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 โหดแท้
เตรียมมาทานกินข้าวยัง
กินแล้ว เขารถอีแต๋นเขาไปไหน
เขาไปตั้งขบวนครับ
อ๋อ หกล้อฝั่งนี้ ใช่ คนละฝั่งเหรอ อ๋อ
ฝั่งนี้มันเต็ม
จ้า อ๋อ รถอีแต๋นมันเต็ม รถอีแต๋นเต็มพี่น้อง เขาก็เลยให้หกล้ออยู่ฝั่งนี้ รถอีแต๋นอยู่ฝั่งพุ้นนะคะ เป็นสองขบวน ฝั่งซ้ายจะเป็นรถหกล้อ ฝั่งขวาจะเป็นรถอีแต๋น แต่ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงอพยพก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศศรีสะเกษนะคะ ไปแล้ว ไปตั้งขบวน คือสิ ยังมาเรื่อยๆ นะคะ ทีมงานรถอีแต๋นซิ่ง สรุปแยกฝั่งนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นรถหกล้อ ฝั่งขวาจะเป็นรถอีแต๋นนะคะ เพราะว่าพื้นที่เราน้อยนะคะ ก็เลยแบ่งเป็นสองฝั่ง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงรถอีแต๋นกำลังรวมตัวนะคะ เอาบรรยากาศสายอีแต๋นซิ่งมาฝากค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ ช่วงขบวนเข้าวัดนะคะ ไปแล้ว น่าจะหมดแล้ว นู่นเขาไปรวมฝั่งกันอยู่นู่น รถอีแต๋น ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ